อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า บิ๊กกับเป็นแมวประจำอดัมฟาร์มจ้า เป็นแมวอยู่ทุ่งจ้าไม่ไปไหนเลย กับน้องสามนะคะ เมียวเมียว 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 น้องสาม เมียวเมียว เอ้า อยากหยอกแม่เหรอลูก เอ้ยอยากหยอก น้องสามอยากหยอกอย่าจำแรงแม่เจ็บ น่ารักไหมคะ เอ้า อะเอ ป้าเอิ้นควันปะ กินข้าวปะ ปะ อะเอ หนูชื่อบิ๊กกับค่ะทำหมันแล้วค่ะ หนูชื่อน้องสามทำหมันแล้วค่ะ จะมาเกี่ยวมือแม่เลือดออกไม่ได้ ไม่ได้ น่ารักเกินปุยมุยนะลูกนะ น่ารักเกินปุยมุย ชะชะชะ ตามค่ะตาม ตาม แมวสองตัวนี้อยู่ประจำที่บ้านทุ่งค่ะ อยู่ประจำที่บ้านทุ่งค่ะ ทำหมันแล้วเรียบร้อยค่ะ โปรดสังเกต ฝาเถียงนาน้อยนะคะ เอาถุงอาหารแมวแอ้มเอานะคะ <laughs> ถุงอาหารแมวเลยค่ะพี่น้อง เป็นฝาบ้านที่หมดหลายตังค์อยู่ค่ะสัวสิแอมได้เลยค่ะเบิดเป็นหมื่นได้อจ้ะนี่ ค่ะอาหารแมวใช่ไหม เมียวเมียวเมียว เมียว สวยจริงนะเรา เอาอยู่เฉยๆให้แม่ถ่ายรูปหน่อย น้องสามอยู่เฉยๆให้แม่ถ่ายรูป เย้ ถ่ายได้แล้ว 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 บิ๊กกับมั่ง บิ๊กกับ บิ๊กกับสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า FC แม่ก่อนสวัสดีค่ะ ลุงลุงป้าป้าพี่พี่ นะนะอาอาหนูชื่อบิ๊กกับค่ะ อยู่ประจำอดัมฟาร์มจ้า สวัสดีนะคะ